ขึ้นตั้งแต่นานแล้ว แต่ว่าแก่แล้ว แก่แล้ว
<laughs> เบิ่งตาแล้วไปขึ้นตาลให้กิน
เอาไปดำสักรอบ เออ ถ่าย ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ เดี๋ยวมันจะไปขวางฟ้าถ่าย มันจะดำเลยลูก
ไปขึ้น ขึ้น ไปเป็นหมู่ เดี๋ยวมันลง ไปคนเดียวไม่ได้เลย
ขึ้นตาลครับ เซียนครับตา พู้นน่ะ ไม่ค่อยจอดแล้วพู้นน่ะ เออ พู้นน่ะ เห็นคนบ่พี่น้อง ตาแล้วขึ้นบักตาลให้กิน
กาดขาวลงมาพร้อม มาพร้อม กาด เอากาดลงด้า
ไปปลูกหาน
แล้วก็เผลอแป๊บเดียวเราลงมาถึงพื้นแล้วอะ
ไหน ไหน ไหนเรามีดล่ะ
นี่ นี่ นี่
หมอมีเขาเป็นตะขอ
แล้วรู้ได้ไงคลายมันอยู่ตรงไหน
ร้อน
เออ ร้อนมัน
คลายมันนี่ไง
<laughs> เออ ฝีมือนะ
มันเป็นอะไรร้อนอยู่ใต้ขาเนี่ย
โอ้ มันเสียไปแล้ววะนาย
พอดี
ขาเจ้า
โอ้ย ต้องหานี่
นะ ป๊าด ฝีมือมันวิทย์อาชีพเก่าแล้วขึ้นตาลขายเนี่ย เก่ง
แต่ร้านมันได้กินได้หรอก
อ๋อ
แก่ไปแก่กันแง่รถ
บ่ พอดีฉันบ่อยากอะไร
เท่านี้พอดีเลยเนาะตาเนาะเนี่ย น้ำตากินนะ
นี่แหละพอดีเลยเนี่ย นี่แหละเขาฟันขายหมูนี่เด้เนี่ย
อ๋อ
นี่แหละหมูนี่ ความนี่เด้นี่
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
แกบ่น่าฟันลงดอก แกได้เก็บทำความสะอาดอีก
เอากระทางพากินแล้ว แล้วแต่สิเฮ็ดบ่เฮ็ดอันนั้น
แก
เออ
มาดู มาดูนี่ มาเอานี่
มาเบิ่ง มาเบิ่ง เราเฮ็ดให้กินเนี่ย โอ้ ฝีมือแน่นอน แน่นอน
โอ้ย จ้างก็บ่ได้ ได้ผู้เดียว
ได้คนเดียวเลย เดี๋ยวเจอด่าอีก
เอาไปให้บ่ ฮะ เอาไปให้บ่
เอาไว้หยัง
ตาล
บ่เหลือ
เอ้า ทั้งกินทั้งเซ็ตกันบ่เนี่ย หากินคน
เราก็มีตะแคงกันนี่ อ้าว ทำไมบ่ผ่าฟันออกมันดีๆ แล้ว
แกะเอา
เออ ฝีมือ ฝีมือ
เอา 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 ได้แก้วเอา
ขึ้น ขึ้น ขึ้นให้พร้อม
ไปมีดแกะ แกะมันบ่ได้
ขึ้นให้พร้อม พาให้กินพร้อม แน่นอนบ่ตา
เอามีด อันนั้นแกะบ่ออกดอก ต้องเอาปลายมีด เออ น่ะ
แกะ มันแกะ
แกะก็กิน
พอดีเลยท่าน
จะไว้กันไหน แกเขาไว้วะนี่แม่ ก็
นั่นๆๆ
ฮะ
เสียงมันไปใส่ล่ะ น้ำปุ้ยยิงเหรอวะ เสียงมัน
จับโยนมา
มาแล้ว
มา เดี๋ยวมาร้อยกินขนม
ตา อันนี้แก่บ่ตา ไม่เนี่ย
แก่
แม่นบ่ ด่างมันดำ
บ่
โอ้
บ่มี
อันนี้ก็อ่อนนี่ นี่อันแก่นี่
แก่หมดแล้ว
แก่
เลยเปียกดำหมดเลย
เอามากินตาลครับ เรียบร้อยครับ